สวัสดีจ้า กฎหมายวันละคำมื้อนี้กับทนายลาหลิง ปิ้งๆ นะคะ มื้อนี้ทนายลาหลิงขอเสนอคำว่า ความผิดอาญาแผ่นดินนะคะ หรือความผิดที่ยอมความมิได้นะคะ คือหยัง ก็คือเมื่อมีผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับคดีอาญานะคะ กระทำไปและมีผลกระทบต่อผู้ถูกกระทำและสังคมโดยรวมนะคะ ดังนั้นนะคะ รัฐจึงต้องเป็นผู้ดำเนินคดีเพื่อนำตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษ ถึงแม้ว่าผู้ถูกกระทำจะบ่ประสงค์ดำเนินคดีต่อไปแล้วก็ตามนะคะ แต่เจ้าพนักงานตำรวจก็ต้องมีหน้าที่รวบรวมหลักฐาน แล้วก็สอบสวน เพื่อส่งสำนวนให้กับเจ้าพนักงานอัยการดำเนินฟ้องคดีต่อไปนะคะ อาทิเช่นคดีฆ่าคนตาย หรือว่าคดียาเสพติดเป็นต้นนะคะ ถ้าผู้ใดมีปัญหาข้อกฎหมาย อยากสอบถามก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวทนายลาหลิงจะหาคำตอบมาให้นะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย